รู้หรือยังคะ ว่าใน Google เนี่ย ถ้าสมมติว่าจะหา keyword เนี่ย ก็ดูจาก Google Trend อ่า และใน Lazada ค่ะ เขาก็มีความลับเหมือน Google Trend มาบอกว่าใครคีย์หาใน Lazada มากขึ้นนะคะ คำตอบก็คือเรามีเครื่องมือจาก Lazada ค่ะ ก็คือ เครื่องมือวิเคราะห์ธุรกิจนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลย วิธีการนะคะในการเข้าไปวิเคราะห์ธุรกิจนะคะ หัวข้อนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นร้านทั่วๆไปนะคะ เขาก็จะมีนี่ เข้าไปทำ challenge แบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นทำ keyword บนหน้าวิเคราะห์ธุรกิจนะคะแล้วก็เข้า feature broadcast หรือว่าตกแต่งร้านค้านะคะ ได้คะแนนมานะคะ ก็ สามารถที่จะเข้าไปดูตัว keyword การจัดอันดับ keyword ได้นะคะ สำหรับ คนที่เป็น LazMall นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างในกลุ่มนะคะ สินค้าที่คุณลงอยู่ในร้านนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ ในที่นี้เป็นอุปกรณ์ช่างและอุปกรณ์ปรับปรุงบ้านนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่า ห้าสิบ keyword แรกนะคะ Lazada เขาก็จะแบบเอามาให้ดูเลยว่า คน search อะไร มากเป็น ห้าสิบ อันดับแรกนะ ถ้าใครมีสินค้าอยู่แล้วนะคะ เช่นแมสอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ keyword อันนี้นะคะ เพราะว่าคนหาเยอะมาก ก็ใส่เข้าไปในชื่อสินค้านะคะสำหรับ ใครที่มีสินค้าอยู่แต่ยังไม่ได้ลง ก็ เอาสินค้ามาลงซะ และใครที่ ไม่มีสินค้าแต่ ตัวนี้นะคะ อยากเอามาขายนะคะ ก็ ดูตลาดแล้วนะคะ มีคน search นะคะ ก็เอามาลงขายได้นะคะ เป็นโอกาส ในการขายอีกอันหนึ่งนะคะ อ่า โอเค ก็อันนี้ก็ ลองเอาไปใช้วิเคราะห์ในการเอาสินค้ามาขายดูนะคะ ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ